สามเดือนบวกนะผมว่านะนะฮะเพราะช่วงนี้ไปเน้นทำในช่อง TikTok นะในช่อง TikTok กับช่อง Facebook เป็นหลักนะครับ แต่ก็เช่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ช่องทางไหนก็ยังเน้นในเรื่องการให้ความรู้มากกว่าการขายของอยู่ดีนะฮะซ่อมและให้ความรู้นะฮะอย่างวันนี้นะครับเราจะมาดูกันในตัวโช้ค Profender OEM สองจุดห้า ลูกค้าใช้งานมาแล้ว สี่ ปีนะฮะอายุการใช้งาน เจ็ดหมื่น กิโลนะ แรกๆก็นุ่มนวลดีนะครับ หลังๆรู้สึกเริ่มตึงตัง ไม่รู้เกี่ยวเรื่องกับรั่วหรือว่าน้ำมันหมดอายุเสื่อมสภาพด้วยหรือเปล่านะฮะ แต่เท่าที่เราดูสภาพโดยรวมนะครับ ก็หนึ่งลูกค้าคงจะชินนะฮะสองปรับเบอร์ห้าปรับเบอร์ห้าก็ค่อนข้างกระด้างอยู่แล้ว บวกกับน้ำมันเสื่อมสภาพและโช้ครั่วหนึ่งข้างข้างที่รั่วเนี่ยแก๊สหายแน่นอน เพราะน้ำมันหายค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ก็แฉะเลยตรงซุ้มล้อข้างขวานะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าในรถคันนี้จะกระแทกนิดนึงก็คือลูกหมากปีกนกบนรถรถยกมาประมาณสองนิ้วนะนิ้วครึ่งสองนิ้ว ลูกหมากปีกนกบนเสียแล้ว ที่อายุ เจ็ดหมื่น โลนะครับ ผมว่าน่าจะกระแทกไปนิดนึง กระแทกไปนิดนึงนะครับ ก็เนี่ยผมทำการแก้ไขนะฮะให้นุ่มนวลขึ้นอีกหน่อยนะฮะให้นุ่มนวลขึ้นอีกหน่อย จากเดิมที่พื้นที่หลังแผ่นชิมเนี่ย พื้นที่หลังแผ่นชิมตรงนี้นะฮะที่ผมเคยชอบเล่าให้ฟังค่อนข้างน้อยนะครับนะแผ่นเหล็กตัวเนี้ยแอ่นขึ้นเห็นไหมเห็นไหมว่ามันแอ่นขึ้นเหมือนจานเห็นไหมผมก็จับมันคว่ำลงซะนะครับ เพื่อให้เวลาแผ่นชิมเขากดมาเนี่ย มันจะได้ไม่ชนไม่ชนแผ่นเหล็ก ถ้าชนแผ่นเหล็กก็คือกระแทกก็จะเกิดเหมือนกระด้างนิดๆนะฮะแล้วก็แน่นอนเปิดมาขนาดนี้แล้วเราก็ถามลูกค้าว่าอยากให้นุ่มขึ้นไหมครับนะฮะเพราะว่าลูกสูบเป็นแบบ collective collective นะในโลกนี้ผมว่ามีไม่กี่คนหรอกที่ที่จะสามารถ modify collective collective ให้เป็น crossover valve ได้นะนะผมว่ามีไม่กี่คนหรอกนะครับที่จะกล้าทำและกล้าที่จะโดนตำหนิ <laughs> นะฮะผมก็บอกลูกค้าว่าเดี๋ยวผมจะทำให้นุ่มขึ้นนะผมจะย้ายเบอร์ห้าเนี่ย ไม่รู้แหละว่ารู้สึกยังไง แต่ผมว่ามันจะนวลขึ้นจะนวลขึ้นแล้วก็หนึบขึ้น เพราะผมเติมทั้ง rebound ทั้ง bump ให้เลยนะ อย่าง bump เนี่ยผมเปิด crossover สามค่าอยู่แล้วนะฮะให้มี small bump middle bump และ big bump จากเดิมที่มี stack ค่าเดียว แล้วก็มาชนกับแผ่นเหล็กแผ่นนี้ที่แอนขึ้นไปรับเลยนะ อันนี้ผมกลับนะ กลับเพื่อให้เขาพร้อมที่จะเปิดต่อนะฮะ พร้อมที่จะเปิดต่อ แล้วก็ผมทำแผ่นแฉกนะฮะ ผมเพิ่มแผ่นแฉก small bump เข้าไปนะครับ ผลดีมีมากกว่าผลเสียนะครับ ยกเว้นลูกค้าที่ชอบหนึบจริงๆ ก็ปรับไปที่เบอร์เจ็ดได้เลยนะครับ เบอร์หกเบอร์เจ็ดได้เลยครับ ตึงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ไอ้แผ่นแฉกที่ผมบอกเนี่ย ถ้าปรับไปที่เบอร์หกเบอร์เจ็ดก็ตึงเปี้ยแล้วครับนะ เพราะเราเพิ่ม small เสร็จ เราเพิ่ม middle และ big ด้วย เราไม่ได้เพิ่มแค่ small bump อย่างเดียวนะครับ เราเพิ่มทั้ง stack ให้เขาหนึบขึ้นด้วย เพื่อชดเชยกับค่า small bump ที่มันเพิ่มเข้ามานะฮะ สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนประกอบนะฮะ จะต้องแม่นยำมากๆนะครับ จะต้องแม่นยำมากๆ ให้ตัว ร่องแฉกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งลูกสูบ หกรูนะฮะ ลูกสูบหกรู อ่ะ ได้แล้วนะครับ นะ ได้เสร็จเราก็ ในขา rebound ผมก็เติมแผ่นให้ด้วยนะครับ เติมแผ่นเพิ่มให้ด้วย เพื่อ rebound เนิร์ดขึ้น rebound ไวไปเหมือนกันนะฮะ พอ rebound ไวไปเนี่ยเราก็จะ ใช้ คลิกๆเป็นหลัก ใช้ flow น้ำมันเป็นหลักนะครับ พอผมเติมแผ่น shim เข้าไปเนี่ย เราจะสามารถเปิด flow น้ำมันให้อิสระมากขึ้น ก็คือไม่ตึงมากนั่นเอง แต่เขามาตึงด้วยแผ่น shim นะฮะ แต่ให้เขามาตึงด้วยแผ่น shim นะครับ อย่างเช่นนะฮะ ที่ผมเซตอยู่เนี้ยก็จะตึงด้วยแผ่น shim เราอาจจะปรับเบอร์ห้าเบอร์หกเพื่อให้ได้ขา rebound ที่เราชอบใจ แต่ bump กระด้างขึ้นมา ตอนนี้ เราจะ ปรับแค่ประมาณสักเบอร์สามเบอร์สี่เพื่อให้ค่า rebound ที่เราชอบ แต่ bump เราก็จะนวลขึ้นใช่เทคนิคการทำง่ายๆนะครับ อยู่ที่ความเข้าใจนะ แล้วก็อยู่ที่ว่าเทคนิคของใครของมันนะครับ แล้วแต่ว่า tuner ท่านนั้นจะทำยังไงนะ ถ้า สนใจแบบ cross over valve แล้วก็ rebound หนึบๆ ก็ติดต่อมาได้นะ ทางเราน้อยบางนา ร้านน้อยบางนาทำแหนบให้นุ่มนะครับ ร้านน้อยบางนาทำแหนบให้นุ่มนะครับแต่สำหรับโช้ค วาย เอ็น เอส นะครับ ตอนนี้เราเป็นศูนย์ซ่อม วาย เอส เอส นะฮะ รั่วซึมนะครับ หรืออยากจะปรับ feeling หรืออยากจะเคลมนะครับ ที่อยู่ในรับประกัน สอง ปีนะครับ อยากจะเคลม สอง ปีหรือ สามหมื่น กิโลแล้วแต่ไหนถึงก่อนนะ ถ้าอยู่ในช่วงรับประกันจะเคลมรั่ว เคลม ซึม เคลม บูสแตกอะไรพวกนี้ก็ติดต่อมาที่ร้านน้อยบางนา ว าย เอส Thailand ได้นะครับ เป็นศูนย์ซ่อม ว าย เอส ด้วยนะครับ แล้วส่วน IRON HORSE นะครับ โช้คที่มาเป็นชิ้น มาเป็นชิ้นอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนผมทำตามใจลูกค้าตั้งแต่ครั้งแรก นะครับ แล้วถ้ายังไม่ถูกใจหรือเราคุยกันไม่ตรงประเด็น เข้าใจไม่ตรงกัน ผมแก้ไขให้ฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับ โปรโมชั่นสำหรับ โช้ค Iron Horse เป็นแบรนด์ของผมเองนะครับ น้ำมัน synthetic แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รีวาลตามใจลูกค้า เป็นโช้ค monotube สองจุดหนึ่ง นะครับ ที่สามารถเพิ่ม sub tank ได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนโช้คต้นใหม่ นะฮะ ก็ฝากผลงานของเราทุก ทุกด้านนะครับ ไว้ให้เพื่อนๆได้ ที่สนใจนะครับ ได้ตัดสินใจนะฮะ โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สาม เก้า อย่างเช่นท่านเมื่อกี้โทรมาแล้ว <laughs> ก็จะรับบริการด้านใดเดี๋ยวเราคุยกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม